รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
Maldives นี่แตกต่างจากความทรงจำเมื่อ 8 ปีที่แล้วมากๆนะครับ เทปที่ผมมีความสุขมากๆนะครับเป็นสวรรค์ของคนรักทะเลแบบผมจริงๆนะฮะใครที่อยากจะรู้ว่าการพักผ่อนในระดับ 5 ดาวเป็นยังไง นี่คือคำตอบครับคุณผู้ชม โอ้โห โหน้ำใสมาก ดุสิตธานี Maldives ครับผม เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวกนะฮะและตอนนี้เลยนะฮะมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ผมรักมากๆนะครับรออยู่ที่ทะเล ถ้าเกิดมีโอกาสได้เจอพร้อมคุณผู้ชมวันนี้จะดีใจสุดๆเลยนะฮะ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะฮะที่อยู่ท่ามกลางสรรพสัตว์และก็สิ่งแวดล้อมต่างๆท่ามกลางจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะฮะคุณลองมายืนท่ามกลางชายหาดเงียบๆแล้วมองไปที่ดาวนะคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณมีอยู่ในมือนั้นสำคัญขนาดไหนและมีคุณค่าขนาดไหนนะฮะ Maldives ก็คือ Maldives ครับผม คือปกติบ้านผมก็ feel ประมาณนี้แหละครับผม
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกในสัปดาห์นี้ เรายังอยู่กันที่ Maldives EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายที่เราจะได้อยู่กันบนเกาะสวรรค์แห่งนี้แล้วล่ะครับ หลังจากที่ได้พาทุกท่านไปดำน้ำทะเล Maldives กันมาแล้ว วันนี้จะเที่ยวชมที่พักสุดหรูระดับ 5 ดาว ที่เราได้ใช้ชีวิตกันมาหลายวันอย่างดุสิตธานี Maldives ครับ เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่นี่แบบทุกซอกทุกมุม อดใจรอสักครู่ แล้วอยู่ด้วยกันไปจนจบรายการเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมแม็กเจนครับผมตอนนี้อยู่ที่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะฮะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับจากโรงแรม 5 ดาวนะฮะโดยปกติแล้วเวลาผมมา Maldives นั้น ผมก็จะรับประทานอาหารหลาย ๆ รูปแบบนะฮะ เพื่อให้ตัวเองตื่นตัวนะครับ รับกับกิจกรรมได้ทั้งวันนะฮะ อย่างยกตัวอย่างนี่คือผมอยากจะพูดเลยว่า 2 เทปที่ผ่านมานะฮะยังไม่ได้บอกเลยนะฮะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่นี่ Facility เป็นยังไงนะครับดุสิตธานี Maldives นะฮะมีอะไรบ้างนะฮะอย่างตอนนี้นะฮะนี่คืออาหารเช้านะฮะอาหารเช้าแบบนานาชาติครับผมเดินเข้าไปนี่คือมีทุกๆชาติเลยเพราะว่าที่นี่นะฮะรองรับนะครับแขกทุกชาติจากทุกประเทศนะฮะแต่ที่ผมชอบนะฮะวันนี้ผมตักมาโดยเฉพาะเลยนะฮะก็คือ อาหารมาลดีเวียนครับผมนี่อันนี้นะฮะคือ Maldivian ชาปาตีนะฮะหรือว่าเป็นแป้ง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแป้งคล้ายๆแป้งนานนะฮะของอินเดียนะฮะอันนี้นะครับผมทูน่ามาซูนี่ครับผมคือวิธีการทำของเขาก็คือเอาทูน่านะฮะเขาน่าจะมาย่างนะฮะหรือ grill นะฮะเอามะพร้าวมาขูดนะครับแล้วจากนั้นเขาก็จะฝานหอมแดงนะครับผมแล้วก็ใส่พริกนิดนึงนะฮะบีบมะนาวใส่นิดนึงนี่ก็น่าจะแซ่บเลยทีเดียว วิธีกินคือนี่ รวบเลยครับรวบรวบ นี่ แซ่บอีหลี ผมว่านี่ขนาดแค่แบบอาหารเช้านะฮะ ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้พาทุกคนไปดูนะครับผมที่นี่นะครับดุสิตธานี Maldives นะครับ คุณจะได้รู้จักดุสิตธานี Maldives นะครับแบบทุกซอกทุกมุมไม่มีกักนะฮะติดตามดูจนจบนะครับ EP นี้ครับผม
หลายท่านอาจจะเคยเดินทางมาที่ประเทศ Maldives กันแล้ว แต่เชื่อว่ามีบางท่านที่ยังไม่รู้จักกับชาวมาลดีเวียน ที่เป็นคนพื้นเมืองของที่นี่ และวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักและดูวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับมหาสมุทรของพวกเขากันครับ
คุณผู้ชมครับตื่นเช้ามานะครับสดใสมากนะขออนุญาตแวะไปเที่ยวนะครับ หมู่บ้านชาวมาลดีเวียนสักหน่อยหนึ่งแต่ไม่ได้อยู่ในเกาะเรานะครับผมไม่ได้อยู่ที่ดุสิตธานี Maldives นะแต่เรานะฮะเดินทางออกมาอีกสักพักหนึ่งเลยนะฮะนั่งเรือขอมาม่านะฮะเขาจะพาเรานะครับข้ามทะเลนะฮะไปที่เกาะเกาะหนึ่งเป็นเกาะ local ซึ่งเกาะเกาะนี้นะฮะเดี๋ยวเขาจะพาเรานะครับไปทำความรู้จักกับชาวบ้านนะชาวมาลดีเวียนนะครับเป็นแบบ local OG original เลย ไปดูว่าวัฒนธรรมประเพณีและก็วิถีชีวิตจริง ๆ ของชาวมาลดีเวียนนั้นเป็นอย่างไรกันครับ เพื่อนใหม่ผมเจออีกแล้ว <laughs> มาม่าครับ คือมาม่าเขาบอกว่าที่นี่ฮะเป็นเกาะที่ชื่อว่าดมฟานุ ซึ่งดมฟานุเนี่ยคือเป็นเกาะที่ค่อนข้างเล็กนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่สำหรับหมู่เกาะแถวนี้นะฮะ คือมีความยาวประมาณ 0.7 กิโล แล้วก็กว้างประมาณ 0.5 กิโลนะฮะ มีประมาณ 600 บ้านนะครับที่นี่นะฮะ เป็นแบบเหมือนกับ small village คือมาม่าบอกว่าที่นี่นะฮะคือกำลังเริ่มทำ tourism นะฮะคือการท่องเที่ยวที่เนี่ยเขาโปรโมทว่าสามารถ backpack มาเที่ยวที่นี่ได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเฮ้ยอยู่แต่ในโรงแรมอย่างเดียว แล้วก็ที่นี่ก็จะมีหลายอย่างให้เลือกสรรนะฮะไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำหรือว่าการมาชมวิถีชีวิตของชาวมาลดีเวียนครับ
So normally, like we don't have cars around the island, so we have a bicycle and motorbike.
Okay.
So that's the transportation around the island. The living life of in this island is people who like fishing, a local fishing, and then cotton weaving, and then we do have medical facilities around the island.
Uh-huh.
We have one health center.
Health center?
And then we have one mosque, it's a Muslim country, and so people pray, we have a big mosque around the island.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
And let's see what is inside the island. Let's begin.
Okay, let's go. This is for fish.
This is for the sitting.
Oh, for sitting, not for fish, right?
Yes. Yeah, not for fish.
<laughs> เอ้ยผมขอดูหน่อยละกันอันนี้มันเป็นเก้าอี้ชิงช้าชาวมาลดีเวียน <laughs> ตอนแรกนึกว่าแบบว่าเป็นที่เอาไว้ตากปลาอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันคือที่นั่งนั่นเองปลุกด้วยนะ คือตอนนี้คือเขาทำหลังคานะก็คือปกติแล้วของไทยก็จะมีมุงจากใช่ไหมฮะแต่นี้คือเอาใบมะพร้าวนี่เลยก็คือใบมะพร้าวเนี่ยมาสานแล้วก็มาทำเป็น หลังคานะครับคือเขาใช้วิธีนี้ทำหลังคาบ้านมาตั้งแต่ตั้งนานนมมาแล้วนะครับผมนี่นะฮะเป็นเชือกที่ทำจากกากมะพร้าวนะครับผมใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับจากกากมะพร้าวนี่เลยนะฮะในการทำเชือกบางคนก็ใช้มาทำเป็นกำไลบางคนก็ใช้มาทำเป็นเชือกบางคนก็ทำไว้ใช้งานใช้สอยต่างๆมากมายนะครับในบ้านของพวกเขา ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่หน้าบ้านชาวมอลดีเวียนแล้วนะครับผมเขาเรียนเชิญเปิดประตูนะครับให้พวกเราได้เข้าไปนะถือว่าโชคดีมากๆ โซนตรงนี้นะฮะเป็นโซนที่เอาไว้รับรองแขกก็คือมาเป็น chat space นั่งเล่นกันบางครั้งกลางคืนตอนเย็นๆมาดินเนอร์กันเอาอาหารกันมาทำอาหารกันตั้งโต๊ะกันกินตรงนี้นะฮะส่วน หลังคานี่ คุณย่ากำลังทำอยู่ น่าจะเสร็จวันนี้หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ด้านหน้าผมตรงนี้นะฮะก็คือถนนหลักนะครับผมของหมู่บ้านนี้นะฮะตรงไปนี่ก็จะมีทั้งแบบว่าไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลนะฮะ คุณผู้ชมผมชอบมากเลยคือตรงนี้นะฮะถนนที่เราเดินนี่ปกติเป็นถนนอิฐหรือว่าถนนยางใช่ไหมแต่นี่เป็นถนนทรายขาว นะครับผมสวยมาก นี่แบบผมว่าผมถอดเดินได้เลยนะ โอ้ยร้อน <laughs> ไม่ร้อนขนาดนั้นนะเดินเพลินดิ อ่าฮะ So these are the original wall. อันนี้เป็นแบบว่า กำแพงแบบดั้งเดิมนะครับผม จะเห็นได้มีcoral ด้วยเนี่ย ดูดิ
Yes.
เนี่ยเขาก็ you burn
Yeah.
the sand
Yes.
เขาก็เผาทรายเผาของกันเลยแล้วก็มาทำเป็นอิฐนะครับผม ก็เป็นวิธีการดั้งเดิมแล้วก็อัดซีเมนต์เข้าไป ก็ถือว่าเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านแถวนี้
Indian almonds. So these are the almonds, as yes.
นี่เป็น Indian almond ครับ คืออย่างที่เขาเคยบอกเมื่อวานน่ะคือพวกนี้จะไว้ทำ ของหวานทำอาหารได้นะฮะ ผมรู้สึกว่าบ้านเรือนแถวๆนี้นะฮะเป็น มีลักษณะที่พิเศษมากๆ โดยเฉพาะทางเดินถนนเนี่ยคือความเป็นหมู่บ้านของเขานี่เป็นหมู่บ้านที่เรียบง่าย เงียบๆนะครับผมอยู่กันแบบเป็น คือคนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นชาวมุสลิมนะฮะเขาอยู่กันด้วยความเคารพ แล้วก็ให้เกียรติกันนะครับผมมีความโรแมนติกนะฮะแต่บ้านแต่ละหลังนี่คือผมสังเกตว่าเขาไม่ค่อยทาสีกันนะคือแต่ละหลังนี่คือปล่อยเปลือยไม่ก็ทาสีขาว อย่างมากก็คือสีเหลืองอ่อนๆนะครับ จริงๆ ตรงนี้นะฮะเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับผมแต่ก่อนนะ ตอนนี้คือเพิ่งปิดตัวไป สปอนเซอร์โดยดุสิตธานี Maldives นะฮะที่นี่เลยนะครับผมก็แต่ก่อนนะฮะเด็กๆก็ทุกคนนะฮะก็จะเรียนกันที่นี่ แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนมีเปิดใหม่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะฮะ นี่ไง Hello มาม่าบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับ วัน back to school วันเปิดเทอมวันแรกเลยนะฮะเด็กๆเรียนเสร็จแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นศูนย์กลางของโรงเรียนนะฮะจะมีร้องเพลงโรงเรียนกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอ่านบทความจากกุรอาน แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ครูก็จะให้โอวาทให้โอวาทแล้วก็ส่งเข้าไปเรียนตามห้องต่างๆนะฮะก็นี่ก็จะเป็นแบบ center space สำหรับเด็กๆนะครับของที่นี่ครับ ตอนนี้ เรามานั่งชิลกันครับคุณผู้ชมอากาศมันดีนะฮะมาม่านะครับแล้วก็เพื่อนๆของเขานะฮะเขาจัด picnic table ให้นะแล้วก็เลี้ยงดูเราอย่างดีนะฮะด้วย Maldivian snack coconut แล้วก็นี่ครับผม pandan tea ชาใบเตยเขาบอกว่าที่นี่ฮิตมากเป็น unique ชาเลยชาที่แบบว่าค่อนข้างมีเอกลักษณ์ของที่นี่นะฮะถ้ามาก็จิบได้ The name of each dish.
So the first we have kawab.
คาวาก็ทำจากปลาแล้วก็มะพร้าวนะครับแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะฮะ นุ่มๆ กรอบนอกนุ่มในนี่หอมดี อันนี้คือ
This is Handu Gula rice.
นี่ทำจากข้าวแล้วก็ปลาคือ เขาบอกว่าชาว Maldives เนี่ยเป็นคนที่ นิสัยดี friendly นะฮะแล้วก็ต้อนรับขับสู้ เวลาที่ใครมานะครับไม่ว่าจะชาติไหนๆนะฮะเขาก็จะคอยดูแลเสมอนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะเรายังไม่ทันได้รู้จักกันเลยครับ จัดหนักให้แล้วนะฮะ ก็เราเองก็ต้องตอบรับเขาด้วยการกินให้หมด ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาช่วยผมกินก็อย่าลืมตามมาด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ผมแม็กซ์ณัฐวุฒินะครับผมพิธีกร The First Ultimate เที่ยวสุดโลกวันนี้นะฮะผมพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ร้านหมอกคาเฟ่ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นหมอก เพราะว่าบรรยากาศมันเหมาะกับกิจกรรมวันนี้มากๆนะครับ วันนี้กิจกรรมพิเศษสุดๆเลยนะครับผม The First Ultimate Big Fan by กรุงไทย AXA ประกันชีวิตนะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมศิลปะมีชีวิต มีชีวิตยังไง มีชีวิตเพราะเป็นต้นไม้นะครับ เราเอาต้นไม้มาทำเป็นการทำศิลปะบอนไซนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูบรรยากาศนะครับ สนุกสนานกันของผู้โชคดีทั้งหมดนะครับ ตามผมมาครับ
กิจกรรม The First Ultimate Big Fan นะคะ by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะ ปีนี้นะคะเราจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ทางกรุงไทยแอคซ่าเองอะค่ะก็ได้เชิญผู้โชคดีจากทั้งลูกค้ากรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะแล้วก็ลูกค้าจากทาง The First Ultimate มาครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นการจัดเวิร์กช็อปนะคะ Exclusive มากๆค่ะสำหรับลูกค้าแล้วก็แฟนรายการค่ะ
โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ผู้โชคดีทั้ง 12 ท่านจะได้ทำเวิร์กช็อปดัดต้นบอนไซและได้เรียนรู้ความเป็นมา รวมถึงเทคนิคการดัดตัดแต่งบอนไซซึ่งกิจกรรมนี้ยังช่วยฝึกสมาธิและทำให้จิตใจสงบอีกด้วย ก่อนปิดท้ายกิจกรรมด้วยการรับประทานขนมอร่อยๆจากร้านหมอกคาเฟ่ครับ
เมื่อไม่นานมานี้นะคะ กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะคะ ได้เปิดตัวโฆษณาภาพยนตร์นะคะ ตัวใหม่นะคะ ชื่อ Life Ready นะคะ Enjoy ชีวิตไม่มีห่วงนะคะ เราได้พรีเซนเตอร์นะคะ ทั้งน้องต่อนะคะ แล้วก็ยาย่านะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเราด้วยค่ะ ซึ่งแบบประกัน Life Ready นะคะ เป็นแบบประกันตลอดชีพนะคะ ที่ให้ความคุ้มครองยาวนานสูงสุดถึง 99 ปีค่ะ มีแผนระยะชำระเบี้ยที่ไม่แพงนะคะ แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ ฝากติดตามกิจกรรมของเรานะคะ The First Ultimate Big Fan by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตในครั้งหน้าด้วยนะคะ แน่นอนว่ายังมีเวิร์กช็อปนะคะ แล้วก็กิจกรรม Exclusive แบบนี้อีกนะคะ ลองติดตามดูนะคะว่าจะมีอะไรค่ะ
สนุกมากเลยครับ ประทับใจก็บรรยากาศแล้วก็ทีมงานที่ช่วยๆกันครับ
ก็ดีค่ะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จริงๆเคยเลี้ยงบอนไซแต่ว่า ไม่รู้หลักไม่รู้วิธีการหรือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็ตายแต่พอวันเนี้ยได้รู้ว่าเอ้ยเราจะต้องเริ่มยังไงก่อนแล้วก็ไปทำยังไง ก็ขอบคุณค่ะที่จัดกิจกรรมดีๆอะไรแบบนี้สร้างสรรค์แบบนี้นะคะ
ก็อยากเชิญชวนนะครับทุกๆคนให้มาร่วมกิจกรรมนะครับของกรุงไทยแอคซ่าแล้วก็ First Ultimate นะครับ
และกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเกิดขึ้นมานะครับจากความใส่ใจที่ทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต และก็รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกมีให้กับทุกคนตลอดเสมอมา ครั้งหน้านะฮะจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ อยากให้ทุกคนคอยติดตามดูให้ดี เพราะว่าพวกเรามีกิจกรรมดีๆ มาให้ทุกคนเสมอ ติดตามกันได้นะครับที่ Facebook ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต และเว็บไซต์ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตด้วย หรือโทรไปที่เบอร์โทร 1159 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต่อให้ม้าจะเร็วแค่ไหน ยังไงลาก็ชนะอยู่ดีนะครับ เพราะว่าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ
หมู่เกาะในฝัน แดนสวรรค์ของคนรักทะเลที่ควรไปเที่ยวสักครั้งในชีวิต Maldives สัมผัสประสบการณ์การพักผ่อนแบบสุดหรู ที่ดุสิตธานี Maldives ที่พร้อมมอบบริการอันอบอุ่นอย่างไทย ผสานความหรูหราเหนือระดับ และความงามของธรรมชาติได้อย่างลงตัว ห้องพักแสนสบาย ให้คุณได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าที่เคย อิ่มอร่อยกับอาหารนานาชาติ และอาหารแบบชาวพื้นเมืองมาลดีเวียน สัมผัสความมหัศจรรย์ของโลกใต้ทะเล ให้รางวัลกับตัวเองออกไปสัมผัสประสบการณ์ที่คุณประทับใจไม่รู้ลืม โทร 065 879 3936
ห้องที่ผมพักนี่เขาเรียกว่าห้อง Water Villa with Pool โอ้โห สุดจะอลังฮะนี่ เรามีสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบ Infinity Pool เหมือนเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมกับทะเล Maldives เลย การพักผ่อนทางร่างกายก็สำคัญ แต่จิตใจก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับผม ที่นี่สปาที่ชื่อว่า Devarana
ดึงลมหายใจเข้าค่ะ ยืดอกแอนหลัง เปิดหน้าอก เปิดหน้าท้อง